นี่นะครับถอดหัวจากขบวน 257 นะครับ ไปแล้วนะครับ ทำ258เหรอ
เดี๋ยว258เดี๋ยวจะ
อ๋อใช้ตัวนี้อ๋อ
กลับครับผม
นี่นะครับ 4007 นะครับถอดออกจากขบวน 257 ไปแล้วนะครับเดี๋ยวใช้ GEK 4011 นะครับไปทำขบวน 258 แทนนะครับ แล้วก็เอาหัวรถจักร 4007 นะครับไปทำขบวนรถท้องถิ่นนะครับ ในเวลาบ่าย 15:30 น.นะครับ จะเป็นขบวน รถท้องถิ่นนะครับ ในขบวน 486 นะครับ นี่นะครับปู่ GEK จะไปทำขบวน 486 ส่วน ปู่ GEK 4011 นะครับกำลังจะไปทำขบวน 258 นะครับกลับธนบุรีนะครับ